โอเคโอ้ มานี่มานี่มานี่ เรียกบักอ้วนมั่งนี่กูนี่ FC พ่อใหญ่ๆ นะ เป็นตลกที่มีมันสมอง นี่กูเคยพูดไหม เหมือนกับไอ้เหลือเฟือ ไอ้เล็ก ไอ้เล็กดำรงวงทอง นี่พ่อใหญ่ๆหน้ายานมันสมองหูอย่างไรหูวะ แก มาเห็น YouTube เป็นอินฟลูโอ้นะ กูมองเห็นโอ้พ่อใหญ่ๆสุดยอดเว้ย นะ นะไปหาเยี่ยมผู้นั้นผู้นี้ก็บักเหลือเฟือเห็นบ่ บักเหลือเก่ง เดี๋ยวนี้มีเงินบ่เนี่ยมีเงินก็เล่นตลก ซุ่มตลกอยู่บ่ได้พ่อใหญ่ๆอยู่ได้ สำบายเลย เขาบักสินไส้นงสินไส้น้อยมิแต่โอ้โอ้อยู่บ่เศร้า เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้คนหลายๆคน เป็นแรงบันดาลใจนะที่ผันตัวเองมาทำเนี่ย ถือว่า มีมันสมอง ตลกใหญ่หน้ายาน ตลกเพชรพินทองเมื่อก่อน สุดยอดมากๆนะนี่ถือว่าคนอีสานเนี่ยรู้จักหมดเนาะ หลวงตาก็สุดยอดที่ฟัง ตลกเนาะใหญ่หน้ายาน ร้องผู้ไทยกระมวล เฮ็ดหยังกระมวลอยู่ผู้เดียวกระมวลพ่อใหญ่ๆอย่าย่างเนี่ย <laughs> ไป โอเคโอเคเดี๋ยวจะเจอกันกันย่ามเมาเจอกันเฮา โอ้เนี่ยพ่อใหญ่ๆหน้ายานคึกอยู่เด้ ว่าสักมื้อหนึ่ง นะ เทื่อหนึ่งเนี่ย พ่อใหญ่ๆหน้ายาน พ่อใหญ่ๆหน้ายานนี่เราถือผ้า เอียงกับโกงคา จ้าง หลวงตาฟังตอนนั้นหลวงตาอยู่นครสวรรค์ หลวงตาเนี่ย มา ว่าสิ จัดการให้นะ ว่าเป็นว่าเลยเด้ บางเทื่อเนี่ยบางครั้งเนาะ เราไม่เข้าใจศิลปิน อย่างหมอลำเนี่ย นะจ้างเขา300,000เนี่ยเชื่อไหม300,000 บาทเนี่ย ชั่วโมงเนี้ย250ชีวิต คิดคนละ500เนี่ย อ่ะ มันก็แสนกว่าแล้วนะ ใช่ไหมสองสามเกือบสามเกือบ200,000แล้วเนาะ คิดดูน้ำค่าน้ำมันรถค่าเวทีค่าอะไรเขาจะเหลือไหม แต่ถ้าเราไปทำอย่างเงี้ย เขาจะอยู่ได้ยังไงเนาะ หลวงตาว่าหลวงตาเนี่ยเคยคุยกับผู้ว่าอุบล คือไปเวลางานกาชาดเนี่ยไปจ้างหมอลำไปจ้างนักอะไรมาเนี่ย เขาให้ครึ่งราคาไงสมมติว่า300,000เขาให้150,000เขาก็ติดงานไงเขาไม่มา ใครจะมาลูกน้องเขาอย่างไงจะอยู่ได้ยังไง อ่ะ หลวงตาก็เลยว่าที่เขาว่าติดงานนะเพราะมึงให้เขาแค่นี้ ลองกูจ้างดูสิ มันบอก300,000ก็ให้350,000ใช่ไหมเล็ก มาเลยมีงานที่ไหนมันก็มา เข้าใจไหม นะนี่เราก็ต้องช่วยเขา เข้าใจไหม นะ นี่สัก10,000นะ อ่ะกับพ่อใหญ่ๆหน้ายานเนี่ยมีวงอยู่เป็นบ่ ที่จ้างพ่อใหญ่ๆมาพ่อใหญ่วงพ่อใหญ่ๆหน้ายานมาเล่นมึงขึ้นเล่นไหม เรื่อง อันนั้นน้องพึ่งบึงสัมพันธ์ เมียเอ นักร้องอีสานลี่อะไรอยู่นี่หมดแหละนักร้อง นะ มาเป็นลูกศิษย์ลูกหาหมด โอ้ยไปปัวเบาหวานอยู่ทางบุสอง บักแล บักแลก็มันไข้อยู่ผีขู่หมอนั่น มันปวด ดีขึ้นกันอยู่นี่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 เบิด อยู่นี่เบิดเลย นะนี่เป็นขวัญใจหลวงตา คนอีสานเด็กอีสานต้องรู้จักใหญ่หน้ายานเนาะ เมื่อก่อนเพชรพินทองเนาะ นี่มันนี่ได้เจอตัวจริงครั้งแรกในชีวิต เนาะเมื่อคืนแล้วก็เลยโอ้โห ขอลายเส้นเลยนะ เนาะ ว่า นะคำบอถือซ่องมาเนี่ยกูด่ามาแห้งในผักมาเนี่ย โยมหลายๆยังบูมาเนี่ยนี่กูเห็นซ่องกูเลยเย็นลง ไป มื้อนี้เป็นเรื่องของโยมเรื่องของพระบ่เกี่ยวมื้อนี้ นะเดี๋ยวพระเฮาจังเคลียร์กันอีกต่างหากเนาะ เห็นบ่พ่อใหญ่ใหญ่ หลวงตาไม่เฮ็ดวัดอยู่นี่ใน6 ปี เนี่ย6 ปีวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ เจ้าขับรถเข้ามาแต่พูด แม่น แม่น โอ้จะแม่นทุกข์เป็นยากคักเด้อคนมาอยู่นำหลาย เมซี่ก็400 500เด้ แม่น ก็ยังเคยบอกอยู่ว่าทำไมผู้หญิงมาบวชที่นี่เยอะ เชื่อไหม หนึ่ง มันสำคัญอยู่ที่หน้าตาเจ้าอาวาส <laughs> นะ25 26หลวงตาอยู่ที่อำเภอ อะไรนะ ยางตลาด เนาะ และ27 28อยู่ที่อำเภอกุฉินารายณ์เนาะ เนี่ย แล้วก็คิวบ่ว่างเลย เพราะอย่างไรตอนนี้ต้องพักหลังจากกฐินนี่คิวบ่ว่างเลย นะ ช่วงนี้จักไงนาย่านครับหลวงตาสิงคิดจักไผเป็นไผล่ะ <laughs> ไปน้ำกันก็เฮาเว้ยไม่คนละโต <laughs> นะ นี่เห็นบ่ กุฏิหลังนี่ ต้องขออนุโมทนาน้ำมันพืชเกสร เป็นผู้ออกเงินสร้างให้ทุกบาททุกสตางค์
สาธุ
นะ คนที่ออกแบบยืนขึ้น นี่ยืนขึ้น นี่คนที่ออกแบบเขียนแบบ เห็นไหม
มาไกลจากเชียงรายนะคะโอ้โห
โอ้ยแค่ปากซอย เฮ้ยมีเงินมาให้กูไหมเนี่ยวินัย มีไหม มีร่วมกฐินไหม มีเนาะ มีมากี่คนเนี่ย ใครมาจากเชียงราย พี่ นะอ๋อ ม่อนมิ่งขวัญ เนาะนี่อยู่เชียงของนะเจ้าของม่อนมิ่งขวัญ วินัยนี่เป็นคน ออกแบบตัวนี้ บอก ม่อนม่อน ทั้งนั้นก็เอิ่น บวชฟรีด้วยเดี๋ยวบวชให้ นะถ้าบวชแล้วสบายบวชแล้วมีเงินนะมาบวช นะไม่ต้องไปทำงานทำเงินหรอกลาออก มาบวชนะ กูเลี้ยงฟรีกินฟรีอยู่ฟรีมาบวช ถ้าบวชแล้วมันรวยแล้วสบายมา งาม โอ้ นี่แล้วนี่แล้วงามงาม ใจนั่นแหละงาม เข้าใจไหม นี่ ไม่ใช่หามาใกล้ๆนะ มึงรู้ไหม หามาจากสุรินทร์หรอ ก็ใกล้ๆกันนั่นแหละ กูกำลังจะว่าเนี่ยจากสุรินทร์ไปบุรีรัมย์เนี่ย